สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะเข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะให้กับคนโสดและคนโสดที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมค่ะประจำเดือนมีนาคม 2567 นะคะชาวธาตุลมค่ะได้แก่ชาวมิถุนนะคะหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มิถุนายนถึง 14 กรกฎาคมชาวตุลนะคะหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 ตุลาคมถึง 15 พฤศจิกายนและชาวกุมนะคะหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ถึง 14 มีนาคมนั่นเองนะคะก็ EP นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมค่ะซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างอาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะบางเคสสามารถสลับกันได้ค่ะเป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกันดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ค่ะดูเพื่อเป็น guideline นะคะหรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่นะคะที่ไม่กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านในฟังนี้ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลยในความสัมพันธ์จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวค่ะที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองนะคะก็ยินดีต้อนรับนะคะชาวธาตุลมนะคะมิถุนตุลกุมค่ะ แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวสองที่มาส่องชาวธาตุลมเช่นเดียวกันนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าในอดีตที่ผ่านมาค่ะชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมที่เป็นคนโสดและเป็นคนโสดที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนในอดีตที่ผ่านมาคุณเจออะไรมาบ้างนะคะในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ขอดูอดีตหน่อยค่ะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่10ถ้วยนะคะ ไพ่6ดาบค่ะ ไพ่5ดาบนะคะ และเป็นไพ่8ถ้วยชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะที่เป็นคนโสดและมีคนโสดความสัมพันธ์ไม่ชัดและเป็นคนโสดที่มีคนคุยนะคะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะในอดีตที่ผ่านมานะคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกค่ะมีธาตุลมมิถุนตุลกุมธาตุเดียวกันกับคุณด้วยนะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เนาะไม่รู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมาชาวธาตุลมเองนะคะ เลือกเดินออกจากความสัมพันธ์ที่เติมไม่เต็มความสัมพันธ์ที่เขาเรียกว่า อยู่มานานแล้วก็มีแต่ปัญหารู้สึกอึดอัดรู้สึกไร้ทางออกนะคะเมื่อ วันเวลาผ่านไปคุณรู้สึกว่าการที่คุณพยายามแล้วพยายามอีกมันเหนื่อย เลือกที่จะยอมแพ้แล้วก็เดินหันหลังออกมานะคะเลยกลายเป็นคนโสดเนาะหรือคนโสดที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนคุณอาจจะคุยกับคนที่เขา มีครอบครัวแล้วมีแฟนอยู่แล้วนะคะ นะแล้วก็เขาอาจจะบอกคุณว่าเดี๋ยวเขาก็เลิกแล้วแหละเดี๋ยวเขาก็โสดแล้วแหละรอเขาหน่อยอะไรประมาณนี้แต่ที่ผ่านมาคือมันไม่ใช่มันไม่ได้เป็นตามที่เขาพูดอะนะคะเนาะมันเลยทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันชัดเจนไม่ได้แล้วยิ่งตัวคุณก็ยิ่งรู้สึกอึดอัดนะคะปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์มันแก้ที่ตัวเราคนเดียวไม่ได้ มันต้องช่วยกันนะคะก็เลยเลือกที่จะ ปล่อย นะคะ ปล่อยทั้งคน ปล่อยทั้งความสัมพันธ์ ปล่อยทั้งปัญหาที่เกิดขึ้น นะคะ แล้วก็เดินออกมาหันหลังออกมา แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ อันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมาเนาะของคนโสดและคนโสดที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าบรรยากาศความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ ของชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมที่เป็นคนโสดและเป็นคนโสดที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ในช่วงเดือนมีนาคมนี้เป็นอย่างไรนะคะไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่ทาราแฟนนะคะ บางคนอาจจะหนีไปพักกายพักใจไปถือศีลแปดไปปฏิบัติธรรมเลยก็ได้นะ ไพ่9เหรียญค่ะ เด็กถือเหรียญนะคะ และเป็นไพ่3เหรียญค่ะ ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ ที่เป็นคนโสดและเป็นคนโสดที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนสำหรับคนที่เป็นคนโสดนะคะ ก็อย่างที่บอกเนาะว่าคุณอาจจะไปโฟกัสเรื่องความสุขของตัวเองไปเลยอะนะคะ หันหน้าเข้าหาธรรมะเลย ถือศีลแปดเลยนะคะนุ่งขาวห่มขาวไปเลยก็ได้นะคะ อันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณสงบจิตสงบใจ ปล่อยวางในเรื่องของความรักที่มันไม่สมหวังนะคะ แล้วก็เข้าใจแล้วก็มีความสุขกับความโสดของตัวเองแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ อีกกรณีหนึ่งนะคะ บรรยากาศที่จะเกิดขึ้นสถานการณ์ของคนที่ มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ไม่รู้สึกว่าตัวคุณอาจจะเปลี่ยนโฟกัสก็ได้นะ ไปโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงิน เรื่องโปรเจกต์ใหญ่ของคุณที่คุณมีเป้าหมายแล้วต้องการทำให้มันสำเร็จอะ ในเมื่อในเรื่องของความสัมพันธ์เราต้องการความชัดเจนแล้ว เขาให้ความชัดเจนไม่ได้นะคะ ก็อาจจะเลือกที่จะวางมันไว้ก่อนตรงนั้นนะคะแล้วหันกลับมาโฟกัสความสุขของตัวเอง เวลาต้องการกำลังใจก็ค่อยหันกลับไปทีนึงอะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะ สถานการณ์นี้อาจจะเกิดขึ้นกับคุณหรืออาจจะเกิดขึ้นกับคนที่คุณคุยอยู่ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่า ความคิดและความรู้สึกนะคะของชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมกับคนที่คุณคุยอยู่นะคะ คนทั้งคู่คิดและรู้สึกอย่างไรต่อกัน ขอดูของชาวธาตุลมก่อนนะคะ ขอดูความคิดและความรู้สึกของชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมค่ะ ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมคุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนที่คุณคุยอยู่มาดูกันนะคะไพ่ใบแรกนะคะ Empress 6เหรียญค่ะ ไพ่10ดาบ และเป็นไพ่สี่ถ้วยนะคะ ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะ ที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร นะคะธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก มีชาววันศุกร์ด้วยนะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาค่ะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะ คุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับเขา คุณชอบคนคนนี้นะ นะคะ แล้วก็มันเป็นความชอบที่หา จากที่ไหน จากใครไม่ได้ ต้องเป็นคนคนนี้ ต้องได้จากคนคนนี้ อะไรประมาณเนี้ย ไม่มีใครเหมือนแล้วก็ไม่เหมือนใครนะคะ แต่สิ่งที่คุณต้องการในความสัมพันธ์นี้ คุณและเขาอาจจะสื่อสารกันมาแล้วอ่ะ คุณต้องการอะไรคุณบอกเขาไปแล้ว แต่สิ่งที่คุณต้องการอ่ะ แล้วสิ่งที่เขาให้มา มันไม่ตอบโจทย์ สมมุติว่าคุณต้องการ100เขาให้คุณแค่ได้แค่25อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วคุณก็รู้สึกว่าคนคนนี้ อาจจะไม่ได้คุยกับคุณแค่คนเดียว เขาอาจจะเปิดช้อยเขาอาจจะเปิดโอกาสให้กับตัวเอง แล้วคุณก็รู้สึกว่าการรอที่จะได้รับความเห็นใจ รอที่จะได้รับความชัดเจน รอที่จะได้รับเวลาจากเขา มันทำให้คุณเจ็บปวด แล้วก็ทำให้คุณรู้สึก ว่าตัวเอง ด้อยคุณค่าลง นะคะ อันนี้ก็คือความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าคนที่ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมคิดถึงค่ะ คนคนนั้นเขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมมาดูกันนะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่ The World ค่ะ ไพ่สี่ดาบนะคะ ไพ่สี่เหรียญค่ะ และเป็นไพ่ Chariot นะคะ ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ คนที่คุณคิดถึงอาจจะเป็นชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร มีชาวธาตุลมด้วยกันด้วยนะคะ มีชาวต่างชาตินะ หรืออาจจะเป็นชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ เขารู้สึกอย่างไร ความจริงแล้วเขายังอยากที่จะมีคุณอยู่ในชีวิตนะ แต่เขาไม่พร้อมที่จะให้ความชัดเจน ตัวเขาอาจจะมีปัญหาส่วนตัวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาในเรื่องของสุขภาพ การงาน การเงิน การเดินทางหรือความต่างระหว่างคุณกับเขานะที่มีปัญหาอยู่นะ แล้วก็เขารู้สึกว่ามันเป็นปัญหาที่ทำให้ คุณและเขาอะ มองไม่เห็นอนาคตในความสัมพันธ์ แต่ถามว่าการมีคุณอยู่มันอุ่นใจไหมใช่ มันคือความอุ่นใจ มันคือความอบอุ่นหัวใจที่เวลาเขารู้สึกว่าเขามีคุณแล้วเขารู้สึกแบบตัวเองไม่โดดเดี่ยว นะคะ ไม่ได้ยืนอยู่คนเดียว ท่ามกลางปัญหาต่าง เขายังอยากที่จะมีคุณอยู่ในชีวิตค่ะแต่ถามว่าเขาจะให้ความชัดเจนไหมก็ยังเขาก็ยังอยากที่จะกักคุณไว้อยู่นะคะ ประมาณนี้เนาะอันนี้ก็คือความคิดและความรู้สึกของคุณและเขาที่มีต่อกันซึ่งสามารถสลับกันได้เป็น vice versa ได้นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์เป็นอย่างไรเมย์ขออนุญาตบอกก่อนนะคะว่าเอาคำมันคืออนาคตอนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้นะคะดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ เอาคำใบแรกได้เป็นไพ่เดวิลนะคะ ก็ยังตัดกันไม่ขาดนะสำหรับคนที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนแต่ก็ยังไม่มีความชัดเจนใดๆนะคะไพ่2ไม้เท้านะคะ ไพ่8ไม้เท้าค่ะ และเป็นไพ่3ดาบชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ไม่บอกเลยนะสำหรับคนโสดอ่ะจะมีคนเข้ามาแต่ต้องระมัดระวังว่า คนที่เข้ามานั้น1นะคะอาจจะเป็นคนที่หวังผลประโยชน์ในความสัมพันธ์2นะคะเข้ามาแล้วเขาอาจจะไม่ได้โสดอ่ะไม่ได้แบบ ไม่ได้ฟรีอ่ะ นะคะเขาอาจจะมีคนของเขาอยู่แล้วหรือเขาอาจเข้ามาแล้วทำให้เรากลายเป็นตัวเลือกทางเลือกแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันดังนั้นไม่รู้สึกว่าสำหรับชาวธาตุลมอ่ะ การที่จะเปิดใจการที่จะโฟกัสเรื่องของความรักอาจจะยังไม่ได้โดดเด่นนะคะเนาะสำหรับคนที่ มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนคุณและเขาก็ยังมีการสื่อสารกันอยู่แต่ว่าความชัดเจนในความสัมพันธ์เขาก็ยังให้คุณไม่ได้หรือเขาก็ยังให้คุณไม่ได้เช่นเดียวกัน นะคะยังมีปัญหาคาราคาซังค้างคานะคะใครที่ไม่ชัดเจนโดยที่ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะมีตัวเลือกทางเลือกก็ยังคงเจอปัญหานี้อยู่นะคะชาวธาตุลมนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะให้กับชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะสำหรับคนโสดและคนโสดที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนขอคำแนะนำนะคะ คำแนะนำใบแรกนะคะ9ไม้เท้าค่ะ ไพ่7ไม้เท้านะคะ Tower ค่ะ และเป็นไพ่เดทค่ะมันอาจจะถึงเวลาแล้วก็ได้นะคะที่ความสัมพันธ์นี้ที่มันไม่ชัดเจนแล้วก็พยายามอย่างหนักมาตลอดในความสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็น1ปี6เดือน2ปี3ปี4ปีก็แล้วแต่แต่ในเมื่อ รากฐานของความสัมพันธ์นี้มันไม่มั่นคงไม่มั่นคงทางรากฐานในความสัมพันธ์ไม่มั่นคงในด้านเรื่องราวของจิตใจหรือความรู้สึกก็ตามนะคะ เราไปคาดหวังหรือว่าเอาแน่เอานอนกับ อีกฝ่ายหนึ่งไม่ได้ดังนั้น ไม่รู้สึกว่าตัวคุณก็น่าจะเหนื่อยมากๆพอสมควรแล้วแหละนะที่ผ่านมาในความสัมพันธ์มันแตกร้าวมาโดยตลอดมันอาจจะต้องถึงเวลาแล้วก็ได้ที่คุณจะ ออกจาก ความสัมพันธ์ที่ ไม่มั่นคง ไม่ชัดเจน มีแต่ปัญหา มีแต่รอยร้าว แล้วรากฐานก็ไม่มั่นคง มันจะตกลงมาใส่หัวคุณเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะคะ ดังนั้นเลือกพื้นที่ของความปลอดภัยมาก่อนนะคะ ปลอดภัยต่อจิตใจ ปลอดภัยต่อสุขภาพจิต ปลอดภัยต่อความรู้สึกของคุณด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้นะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูค่ะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กันมาตลอด สำหรับการดูดวงส่วนตัว สามารถ add Line ID เข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ไม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้วค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งค่ะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไม่อัปเดตขึ้นมา สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันนะคะ ในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ